โอมาโมริ เครื่องรางญี่ปุ่นที่ไม่ได้มีแค่ความสวยงาม แต่คือสัญลักษณ์ของพลังใจและความตั้งใจดีๆ ที่เรามอบให้กัน ในครั้งนี้ Meraki Japan ได้รับเกียรติร่วมจัดกิจกรรมพิเศษ
สำหรับผู้เข้าร่วมหลักสูตร Zen Marketing Legacy of the Rising Sun
หลักสูตรการตลาดเชิงญี่ปุ่นสำหรับผู้บริหารและเจ้าของกิจการ เราเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจแนวคิดญี่ปุ่นที่แฝงอยู่ในทุกสิ่ง ตั้งแต่การเลือกสี เลือกลายผ้า ไปจนถึงการถักเชือกมุสึบิ สัญลักษณ์ของสายใยแห่งความตั้งใจ ทุกคนได้สร้างเครื่องรางด้วยมือของตัวเอง แต่ละชิ้นมีความหมาย มีเรื่องราว และสะท้อนตัวตนของผู้สร้างได้อย่างงดงาม เมื่อผลงานเสร็จสมบูรณ์ เราตั้งจิตอธิษฐานเงียบๆ เพื่อส่งพลังใจดีๆ ให้กับตัวเองและคนที่เรารัก บรรยากาศเต็มไปด้วยความตั้งใจ ความอิ่มเอม และมิตรภาพใหม่ๆ เพราะทุกการเรียนรู้เริ่มต้นจากหัวใจที่เปิดรับ Meraki Japan ขอขอบคุณทุกท่านในหลักสูตร Zen Marketing ที่ร่วมสัมผัสเสน่ห์ของวัฒนธรรมญี่ปุ่น ผ่านกิจกรรม Omamori Workshop ครั้งนี้ค่ะ เราเชื่อว่าวัฒนธรรมจะเข้าถึงง่ายเมื่อเริ่มจากการลงมือทำด้วยหัวใจ Meraki Japan ขอขอบคุณค่ะ ありがとうございます。